ครับ ขอบคุณหลวงพ่อเจ้าคุณองอาจนะครับ
กับพยันใช่ไหม
ครับ
วันนี้หมวดตามนะครับ
กับ ที่มอบพยานให้นะครับ
ค่ะ
ให้ช่วยปกป้องคุ้มครองทหารทหารไทยทุกนายนะครับ ให้ปลอดภัยกับภารกิจ ขอบคุณมากครับ
และไข่ด้วย
ครบทุกอย่างข้าวของทุกอย่างทั้งหมด
เออ แล้วก็ไข่
รายการเลย
ไข่ของหลวงพ่อ
ก็
ก็ อ่ะ
ขอบคุณทั้งอ่าไข่แล้วก็
อ่ะ
ชิ้นขนม
ลูกชิ้นขนมนะครับ ให้พี่ๆน้องๆทหารเราได้กินอิ่มท้องกัน พร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปเพื่อประเทศชาติของเราครับ
อ่า แล้วก็ลูกชิ้นนี้เป็นของโรงงานน้ำแข็งไอเลิฟของคุณเสกสรร ผู้หมวดในฐานะหัวหน้าคุมกองนะเวลานี้ ก็อยากขอบคุณเฮียด้วยอ่ะผู้หมวดว่าไงคะเฮียเสกสรร
ครับก็ขอขอบคุณเฮียเสกสรรครับที่สนับสนุนนะครับ เป็นอีกหนึ่งอ่ากำลังใจแล้วก็เอ่อเป็นผู้สนับสนุนให้กับทหารไทย สนับสนุนประเทศชาติเพื่อปกป้องแผ่นดินของเรา ก็เป็นอีกหนึ่งแรงสำคัญครับที่อ่าไม่ได้มาร่วมรบกับเราก็ไม่เป็นไรก็ส่งของบริโภคอุปโภคมาได้ ก็ถือว่าเป็นการช่วยรบได้เหมือนกันครับ
ครับ ขอบคุณครับหมวดตามนะครับ หมวดตามนะครับ อ่า ได้มาคุมกองกำลังตรงนี้นะครับ ไม่สามารถบอกได้ก็วันนี้ขอบคุณนะครับ น้องๆครับ